เรียนท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะลูกๆชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะคะจากที่เราได้เจอกันนะคะในคาบที่3นะคะ ทีนี้คาบที่4นะคะคุณครูก็ให้ลูกๆนะคะได้นะคะฝึกนะคะฝึกการนะคะนั่งสมาธินะคะเป็นเวลา1นาทีนะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะแล้วก็ให้ลูกๆนะคะได้มีสติในการเรียนมากขึ้นนะคะวันนี้เราเจอกันนะคะจำนวน3คาบด้วยกันนะคะ ลูกๆก็อย่าเพิ่งเบื่อคุณครูเสียก่อนนะคะเพราะว่านะคะในแต่ละอย่างที่ครูได้ป้อนให้ลูกๆนะคะความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูบอกไปนะคะเป็นประโยชน์ให้กับลูกๆเองนะคะลูกๆป.3 นะคะเป็น นะคะ 3/2 เนี่ยเป็นเด็กนะคะที่น่ารักมากๆคุณครูชื่นชมเลยนะคะคุณครูก็หวังว่านะคะไม่กี่วันเราจะได้มาเจอกันในห้องเรียนนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในหน่วยต่อไปนะคะคุณครูจะให้ลูกๆนะคะนั่งสมาธินะคะหลับตานะคะเป็นเวลา1นาทีนะคะแล้วคุณครูจะให้สัญญาณลูกๆนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ เริ่มได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะลูกๆค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆนะคะเป็นอย่างไรคะเมื่อลูกๆได้ฝึกการนั่งสมาธินะคะคุณครูหวังว่าลูกๆคงจะมีสมองที่ปลอดโปร่งขึ้นใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะทีนี้นะคะวันนี้นะคะในคาบเรียนของเรานะคะในชั่วโมงที่2ที่ได้เจอกับคุณครูนะคะคุณครูอยากให้ลูกๆนะคะได้นะคะ ฝึกนะคะฝึกการคิดวิเคราะห์นะคะในส่วนของเนื้อหานะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่6นะคะคำควบกล้ำนะคะคำที่มีรอลอและวอนะคะ มาเรียนรู้ตัวชี้วัดกันก่อนนะคะว่าคุณครูจะสอนอะไรบ้างในหน่วยนี้นะคะก็คือการอ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นและบทร้อยกรองง่ายๆได้ถูกต้องคล่องแคล่วนะคะอธิบายความหมายของคำและ ข้อความที่อ่านนะคะคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคำควบกล้ำนะคะก็คือคำควบกล้ำเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ควบกล้ำไม่แท้นะคะก็แบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันก็คือออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะแล้วก็ออกเสียงทร เป็นซอโซ่นะคะต่อไปนะคะ คำควบกล้ำแท้ก็จะมีนะคะควบรอควบลอและควบวอนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นหลายตัวด้วยกันนะคะควบรอก็มีกรอขอรอคอรอตรอทรอปรอและพรอนะคะต่อไปค่ะ ควบลอนะคะก็มีกลอขอลอคอลอปลอผลอและพลอนะคะส่วนคำควบวอนะคะก็จะมีกวขวและควนะคะ ทีนี้นะคะมาเรียนรู้ในแต่ละหัวข้อที่จะศึกษากันเลยนะคะในส่วนของเนื้อหานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ลูกๆได้ฝึกการอ่านสะกดคำนะคะไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะและสังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่านั้นนะคะ มีคำแรกเลยก็คือ คำว่าพริกนะคะสะกดว่าพรอีกอพริกนะคะ คำที่สองก็คือกล้วยนะคะกลออวยอกลวยกลวยไม้โทกล้วยต่อไปค่ะ ขวาน ขอวออาโนขวานนะคะ คำว่าพริกคำว่ากล้วยคำว่าขวานนะคะมีพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวคะลูกๆ มีพยัญชนะทั้งหมด2ตัวนะคะเฉลยนะคะมีพยัญชนะต้นทั้งหมด2ตัวนะคะต่อไปค่ะพยัญชนะต้นของคำว่าพริกคำว่ากล้วยคำว่าขวานนะคะออกเสียงพร้อมกันหรือไม่ ออกเสียงพร้อมกันหรือไม่คะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะก็คือพริกกล้วยและขวานรู้สังเกตนะคะเวลาคุณครูอ่านจะออกเสียงควบไปเลยนะคะต่อไปค่ะพยัญชนะต้นตัวที่สองมีพยัญชนะตัวใดบ้างนะคะมีตัวอะไรบ้างคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ยมีตัวรอเรือลอลิงและวอแหวนใช่ไหมคะต่อไปเลยค่ะลักษณะของคำต่างๆนะคะเหล่านี้เรียกว่าคำอะไรคะง่ายๆนะคะ ก็คือควบแท้หรือไม่แท้คะ เฉลยค่ะ ควบแท้นะคะหรือคำควบกล้ำแท้นะคะต่อไปนะคะ มาฝึกอ่าน อีกสามคำนะคะก็คือคำแรกค่ะคำว่าสร้อยนะคะสะกดว่าสรอยสอยสอยไม่โทสร้อย ทรายสะกดว่าทรอายทรายนะคะต่อไปค่ะเซิร์ดสะกดว่าทรเอดอเซิร์ดนะคะ ทีนี้คำถามนะคะคำว่าสร้อยคำว่าทรายคำว่าเซิร์ดมีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ มีทั้งหมด2ตัวนะคะมีทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะคะก็คือ ทร กับสรนะคะต่อไปค่ะ พยัญชนะต้นของคำว่าสร้อยออกเสียงเป็นอย่างไรคะ ออกเสียงเป็นอย่างไรคะ ออกเสียงเป็น ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะตัวที่สองจะไม่ออกเสียงนะคะจะออกเสียงแค่ซอโซ่นะคะหรือว่าสอเสือนี่เองนะคะไม่ออกเสียงสอรอนะคะต่อไปค่ะพยัญชนะต้นของคำว่าทรายและคำว่าเซิร์ดออกเสียงเป็นอย่างไรคะ ออกเสียงเป็น ออกเสียงเป็นทรอเป็นเสียงซอใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะลักษณะของคำต่างๆนะคะทั้งสามคำนะคะคำว่าสร้อยทรายและคำว่าเซิร์ดนะคะคำเหล่านี้เรียกว่าคำตรงข้ามกับคำควบกล้ำแท้ก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นี่เองนะคะ ต่อไปคุณครูจะอธิบายนะคะความหมายของคำนะคะความหมายของคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวประสมสระเดียวกันแบ่งเป็น2ชนิดก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวหน้าควบกับพยัญชนะรอลอและวอนะคะอย่างเช่นกรุยกรายเกลื่อนกลาดกวัดแกว่งนะคะเมื่ออ่านออกเสียงต้องอ่านเป็นกรกลและกวพร้อมกันผสมกับ สระและเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวหน้าอย่างเช่นคำว่า ครอบครัว เพลิดเพลิน แกว่งไกว ปรอยปรอย กลมเกลียว และคำว่าขวักไขว่นะคะ ทีนี้นะคะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวประสมกับสระเดียวกันนะคะผสมกับสระเดียวกันพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นรอเรือนะคะซึ่งมีวิธีการออกเสียงเป็นสองแบบก็คือออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกและออกเสียงเป็นทรออกเสียงเป็นอะไรคะทรอออกเสียงเป็นซอหรือซอโซ่นี่เองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกกันก่อนเลยนะคะอย่างเช่นคำว่า ทักทายปราศัย คำว่าใสเห็นไหมคะมีสอศาลาและรอเรือควบกันอยู่นะคะเป็นคำว่าใสต่อไปค่ะคำว่าสระน้ำนะคะออกเสียงสอรอก็คือสอเสือและรอเรือนะคะต่อไปค่ะเศร้าสร้อยนะคะออกเสียงยังไงคะ เหมือนกันเลยคำว่าเศร้ากับคำว่าสร้อยนะคะก็ออกเสียง สอศาลาและสอเสือตัวเดียวแต่มีรอเรือเข้ามาด้วยนะคะต่อไปค่ะสมเสร็จนะคะคำว่าสมเสร็จก็เหมือนกันนะคะออกเสียงสอรอนะคะต่อไปเศรษฐีก็คือสอรอเหมือนกันนะคะ ทีนี้ตัวอย่างคำที่ออกเสียงทอรอเป็นเสียงซอนะคะอย่างเช่นคำว่า นกอินทรี นะคะถ้าลูกๆอ่านไม่ถ้าบางคนอ่านแล้วไม่สังเกตอาจจะอ่านเป็นคำว่านกอินทรีก็ได้ใช่ไหมคะแต่ทรีไม่มีนะคะต้องอ่านเป็นนกอินทรีนะคะต่อไปค่ะคำว่าจะเชิงเซานะคะสุดโทมพุทธา และนนทรีนะคะนนทรีเป็นชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะต่อไปคุณครูจะให้ลูกๆได้ทายปริศนาคำทายต่อไปนี้พร้อมทั้งบอกคำควบกล้ำชนิด ว่าเป็น คำควบกล้ำชนิดใดนะคะ ยิ่งตียิ่งดังใช้หนังคลุมหน้า ลำตัวนั้นหนาทำมาจากไม้ ลูกๆคิดว่าเป็นเครื่องดนตรีชนิดอะไรคะ ชื่อว่าเครื่องดนตรีอะไรเอ่ย เครื่องดนตรีที่อยู่ในประเภทตีนะคะอยู่ในประเภทตีนะคะ มีอยู่ทุกภาคเลยนะคะแต่ภาคใต้ของเราก็จะใช้เวลาที่ ไงคะรำมโนราใช่ไหมคะหรือว่าหนังตะลุงก็มีนะคะ เรียกว่าอะไรคะเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะลูกๆคิดว่าเป็นคำว่าอะไรเอ่ย ก็คือกลองนะคะเป็นคำควบกล้ำแท้นี่เองนะคะต่อไปค่ะ ยิ่งขุดยิ่งยาวชาวบ้านชอบใจเรือแล่นได้ไกลใช้น้ำสะดวก ลูกๆคิดว่า เฉลยเป็นคำว่าอะไรคะ คล้ายๆกับลำธารแต่ใหญ่กว่าลำธาร ออกเสียงเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะก็คือ คลองนี่เองนะคะเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะต่อไปนะคะ เป็นสัตว์สี่เท้ามีเขาสวยงามผลัดเขาได้ด้วยเอาใหม่นะคะเอาใหม่ขออภัยนะคะเป็นสัตว์สี่เท้ามีเขางามสวย ผลัดเขาได้ด้วยโปรดช่วยตอบเอ่ยลูกๆคิดว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่ชื่อว่าอะไรคะ ออกเสียงโกวนะคะออกเสียงควบกล้ำเป็นโกวนะคะกอไก่วอแหวนลูกคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดอะไรเอ่ย มีเขาสวยงามนะคะมีเขาสวยงามสัตว์นี้นะคะสัตว์ชนิดนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนลักษณะของเขาได้นะคะตามฤดูกาลนะคะ ก็คือเฉลยเลยดีกว่าก็คือกวางนี่เองนะคะเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ทีนี้นะคะเราเลยเวลามาพอสมควรนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้ลูกๆนะคะได้นะคะพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะในคาบนี้เดี๋ยวคาบต่อไปนะคะคุณครูจะให้ลูกๆนะคะได้มาอ่านนะคะมาอ่านบทนะคะมาอ่านบท ร้อยกรองนะคะเป็นบท ที่มีชื่อว่าอะไรอยู่ในพงไพรนะคะให้ลูกๆได้สังเกตคำควบกล้ำนะคะว่าเป็นคำควบกล้ำชนิดอะไรนะคะ ทีนี้คาบนี้ครูขอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบต่อไปคาบที่6นะคะ เดี๋ยวให้ลูกๆได้พักผ่อนไปเรียนวิชาต่อไปกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ